Pase cruzado Davis. Esta es clara, puede pegarle.
Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contra.
หาซื้อ ID ราคาถูกฝากขายซื้อขายปลอดภัยมั่นใจดูแลดี 100% ID สวยราคาไม่แพง ไม่ซื้อไม่ว่าเลือกหากันได้เลยครับ เพจนี้ครบจบที่เดียว เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมรับแบบดีๆนะครับเดี๋ยวมาดูว่าการเล่นเกมรับให้ดีเล่นยังไงนะครับผมเกมรับดีมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับเมื่อเราลงแรงหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเจอคู่แข่งที่ไม่ได้เก่งกว่าเรานะครับหรือว่าอาจจะเก่งกว่าเราก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเกมรับเราดีเนี่ยโอกาสชนะเราก็มีแน่นอนนะครับมาที่จังหวะนี้ครับ ไมคอนเติมมาให้มาเมสซี่พัก จังหวะนี้ล้ำหน้าครับนี่ครับดักไปครับดักแล้วพยายามต่อบอลกันก่อนนะครับผมไม่ออกบอลพรวดพลาดนะครับผม แล้วแทงตามช่องมาจังหวะนี้ได้ไหมไม่ได้เกมรับครับดึงลงมาครับกองหลังดึงลงมาประคองนะครับผมประคองจังหวะนี้ก็ยังได้อยู่ครับ มาสวนกลับบ้างครับ แล้วเป็น ดาฮุสครับจ่ายขึ้นมาเอโตยกให้จังหวะนี้ถึงไหมมาควินยอส ไม่ได้ครับนี่ประคองกองหลังไปครับนี่ตัดมาครับดึงกองหลังลงไปเลยเนี่ยผมถ้ามีจังหวะ คู่แข่งจะสวนเรานะครับผม พยายามอย่าให้คู่แข่งเข้าในกรอบเขตโทษของเราได้นะครับแม้ว่าจะแถว2ก็ตามประกบให้อยู่นะครับ มาจังหวะนี้ครับเป็นเกมรุกของเรา แล้วเอโต้จังหวะนี้ไม่ได้ครับดีแคนไรท์ออกมา นี่ครับประคองนักเตะครับประคองไปจังหวะนี้ได้ยิงแต่ว่าไม่มีอะไรครับผิดมุมไปหมดแล้วนี่ครับพยายาม จังหวะนี้หลุดไปไม่เป็นไร มาใหม่ครับมาเกเลเล่สวนออกมา มาที่เมสซี่พักมาจังหวะนี้โดนตัดมา ไมคอนถึงไหมไม่ทันครับ มาที่เอ็มบัปเป้ดึงกองหลังลงไปครับเป็นเส้นตรงแบบนี้นะผมเห็นสามเหลี่ยมไหนชี้ลงนะผม อย่าชี้เฉียงนะครับถ้าชี้เฉียงเนี่ยเราจะไล่บอลไม่ทันนั่นเองนะครับ แล้วจังหวะนี้ไมคอนคืนออกมาดีไหมดาฮูดยกเลย มาใหม่ เบดี้เกมรับนี่ครับพยายามขวางเขาทุกทางนะผมถ้า เจอคู่แข่งที่เล่นแบบดุดันเนี่ยผมก็ให้เราบังคับกองหลังไปในตำแหน่งที่ ไปบังเขานั่นเองนะครับถ้าเขาถนัดซ้ายก็บังคับไปบังซ้ายนะครับถ้าเขาถนัดขวาก็บังคับไปบังขวานั่นเองกองหลังของเราก็จะทำให้แบบมันบล็อกลูกยิงได้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวปรับเปลี่ยนแผนก่อนแล้วกันนะทุกคนรู้สึกว่าแผนนี้บุกไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวครึ่งหลังต้องเอาประตูก่อนนะครับ มา ดาฮุดก็ปรับเปลี่ยนเป็น CMF นะครับผม
No creó situaciones, no
โอเคก็ประมาณนี้นะเพราะว่านักเตะของเราไม่ค่อยฟิตนะครับสำหรับโมดริชก็ไม่น่าจะได้ลงครับแมตช์นี้ ไปครับเดวี่จ่ายตามช่องมาดาฮุดครับดาฮุดขึ้นมาเดบรอยเอโต้ จังหวะนี้เสียฟาวล์เลยครับแล้วลองยิงดูจังหวะนี้ไม่ได้ครับฟรีคิกของเราไมคอนเติมตามช่องครับมาที่เดบรอยคืนมาเมสซี่จังหวะนี้จ่อเรียบร้อยครับนี่เลยครับเห็นไหมเปลี่ยนเกมปุ๊บเนี่ยถือว่าทำให้เกมรุกของเราดีมากนะครับผมดีขึ้นเห็นชัดเจนเลย
Y no tardó en conseguirlo.
นะครับก็ เป็นในส่วนของการปรับแผนด้วยนะครับผมทีนี้เรากลับไปใช้แผนเดิมนะครับเนื่องจากว่าเราได้ประตูมาแล้วนะทีนี้มาเน้นรับแล้วก็สวนกลับนะครับผม เรียกได้ว่า ใช้แผนนี้ช่วยในการเล่นเกมรับนะครับผมใครที่อยากใช้แผนเล่นเกมแล้วก็ใช้แผนนี้เลยนะครับหลังจะแน่นมากนะครับผมแล้วก็ทำให้เราสวนกลับได้นะครับแต่ว่าถ้าเจอคู่แข่งที่ เขาสู้แผนนี้เราได้เนี่ยมันจะทำให้เขาต่อบอลได้ดีนะครับผม เห็นไหมอย่างคนนี้เนี่ยเขาเจอแผนนี้กับของเราไปเนี่ยเขาต่อบอลค่อนข้างเข้าทำได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าแผนมันค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันอยู่นะครับผมแต่ละแผนนะ นี่แล้วจังหวะนี้เคลียร์ไปก่อนครับ โยนหนีเลยนะผมไม่ต้องไปรอใกล้นะผมโยนหนีไปเลยนะครับนี่จังหวะนี้เคลียร์ แล้วพักแล้วจ่ายครับนี่ตามช่องครับ ยกไป เดวี่แทงตามช่องมาครับเนย์มาร์จ่ายมาจังหวะนี้หลุดมาเอโต้ ไม่ทันเลยครับ นิดเดียวครับกว่าจะถึงนะครับผม แล้วดาฮูสลองส่องจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบครับ มาที่อาราบา แทงตามช่องไปนะผมโอ้ยจังหวะนี้ หลุดแบบไม่น่าให้อภัยครับตัวเกม <laughs> เอาจริงจังหวะแบบ วิ่งเลยบอลหรือว่าขาดเกินเนี่ยตัวเกมน่าจะปรับนะผมเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีจังหวะแบบนี้บ่อยเท่าไหร่นะครับนักเตะที่เล่นจริงๆมันก็แบบ เขาก็จับบอลแม่นอยู่เนี่ยผมจ่ายมาตรงตัวก็จับบอลไม่ได้ก็มีนะครับผมในเกมเนาะ <laughs> แต่มันก็เป็นเกมแหละนะผมแต่ว่าถ้าจะปรับมันก็ปรับได้นะครับผมเพราะว่าภาค เป็นภาคไอคอนเนี่ยมันจับบอลไม่หลุดเลยนะผมคือจับบอลแม่นมากนะครับผมแต่ว่านี่มันก็จะเน้นสมจริงนะผมในส่วนของตัวเกมก็อาจจะจับบอลลั่นบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาดูเกมรับกันก่อนนะครับผม <laughs> พูดไปเดี๋ยวอาจจะไปในเรื่องอื่นละกันนะครับผม มาจังหวะนี้ดาฮุดครับดาฮุดขึ้นมา การเล่นเกมรับไม่ต้องเน้นสวนก็ได้นะผมพยายามประคองไปนะผม พยายามประคอง ตำแหน่งนักเตะไปนะครับเพื่อที่จะ กินเวลาไปด้วยนะครับผมนี่ครับพยายามประคองไม่เน้นบุกแล้วนะครับผมครึ่งหลังเนี่ยจะเน้นแบบต่อบอลให้มันหมดเวลาไปก็พอนะครับผมเพราะว่าถ้าบุกปุ๊บอาจจะสวนแล้วโดนเสียประตูเลยอันนี้จะเก็บคะแนนไม่ได้นะครับผมเราก็พยายามคลึงบอลไปนะครับคลึงบอลไปให้มันจบไปนั่นเองนะครับ แมตช์นี้ก็ถือว่าเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทำให้คู่แข่งเนี่ย ทำอะไรเราไม่ได้นะครับแม้ว่าจะเป็น D2 ก็ตามนะแต่ว่าเขาเล่นโคตรดีนะครับสำหรับคนนี้นี่ครับโอกาสยิงโคตรเยอะนะครับฝั่งเราเนี่ยเน้นรับจ๋าๆเลยนะครับสำหรับแมตช์นี้แต่ว่าก็เก็บใช้ได้แบบไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นเกมรับยังไงให้ดีนะครับเกมรับดีมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับนี่ครับ จังหวะนี้ครับในส่วนของเปดี้ได้ลองสับเข้ามาแล้วติดบล็อกนะครับผม ก็เป็นอาราบาครับที่เข้ามาบล็อก ก็บังคับตัวนักเตะของเราไปกระแทกไปอะไรไปชนของเขานั่นแหละนะครับผมแล้วจังหวะนี้ได้สับแต่ว่าไม่มีมุมแล้วครับจังหวะนี้ แล้วเป็นจังหวะเมสซี่ครับจังหวะนี้ได้สับแต่ก็ ไม่ดีพอเลยครับจังหวะนี้ ติดกำแพงนะครับผม แต่ว่าก็ยังได้ลูกในส่วนของส้มหล่นครับจังหวะนี้ปาดกลับเข้ามาให้กับเบสซี่แล้วก็ยิงจ่อๆเข้าไปครับลูกนี้เดบรอยพลิกทีเดียวครับแล้วจ่ายให้กับเมสซี่พักหนึ่งจังหวะแล้วสวนต้วมไม่ใช่สวนต้วม <laughs> สวนตุ้มเข้าไปนะครับผม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นแบบเกมรับดีๆนะผมนี่ก็จะ ได้ผลชนะประมาณนี้นะครับโอเคนั้นไหนเจอตึงๆก็เล่นแบบนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม